เราตื่นเต้นคือเรามาทำผมกูมาสาย อย่างนี้เราไปนั่งทำกันกลางแดดกลางแดดไหมพี่
เราจะ ดีครับผมนั่งทนได้ไหม
ไป
ออกจากงานแล้วครับเพิ่งลาออกใส่นะพี่บอระเพ็ดบอระเพ็ด
ดาราคนไหนก็ถามว่าเออจากเอ้ยดีอย่างเงี้ย
คนนี้ก็เห็นคุยนานแล้วนะน่าเป็นคนดีขึ้นบ้างแล้วล่ะ สวัสดีครับ KARNFOEI นะฮะ วันนี้ก็มีแต่การอีกแล้ว เพราะว่าเฟยช่วงนี้เขายุ่งถ่ายซีรีส์เขา ตอนนี้ตื่นเต้นมาก
เพราะว่า
กูมาสาย
เฮ้ย
เราตื่นเต้นคือเรามาทำผม เอ้ยมึงเคยทำผมบ่อยใช่ไหม
บ่อย
มึงเคยถามช่างแหละว่าก่อนทำผมต้องทำยังไง
อ่า
ช่างบอกมึงว่าอะไร
สระผมสระผม
ที่สาระสาระหน่อยสิไอสัตว์
อ๋อ
ต้องแบบนอนเพื่อให้แบบว่าร่างกายมันซ่อมแซมใช่เส้นผมมัน
เออให้แม่งแบบแข็งแรงที่สุดอะพร้อมโดนกระทืบอะเพราะว่าเวลาเราย้อมผมมันคือการแบบเอาสารเคมีไปกัด
เออ
ไม่และมีอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าอย่าดื่มแอลกอฮอล์ก่อนมากิน
เหรอซึ่งเมื่อวาน
มึงคิดเหรอ
ซึ่งเมื่อวาน <laughs> ไปพี่
ว่ากูจะรอด ไป
let's go
มาก็สาย จริงๆกูไม่ต้องเซ็ตผมนะได้เซ็ตผมไปแล้ว
เออใช่ไม่ได้วะเซ็ตมาสา
ทุกอย่างในเฟรมนี้เป็นสีแดงวะ
เออว่ะ
นี่ไดซันเข้าได้นะ
สิ่งที่เราอยากได้คือตรงเนี้ยเป็นสีที่สว่าง
โคน
ฟอกขาวเท่าที่เราจะฟอกได้เนาะ
ครับ
กล้าหรือกูทำทั้งหัวดีวะ ผมขอโมยเองนะพี่
คือผมเนี่ยเล่นซีรีส์ของ Netflix เรื่องแนนโนแล้ว
คือบทผมมันเป็นเล่นเป็นเด็กเหี้ย
เขาก็เลยบอกว่างั้นมึงเป็นเด็กนักเรียนที่ย้อมหัวทอง
แล้วหลังจากนั้นก็เลยยอมมาตลอดเลยติดกันประมาณ3
ชอบ
ปี
แต่ว่าผมชอบคุณลุคผมขาวนะที่เมืองคานส์นะ
ไม่ได้ไปไหนนานก็เลยแบบไม่รู้จะทำสีทำไมแล้วตอนนี้คืออีเวนต์หรือว่ากิจกรรมมันเกิดขึ้นแล้วเราก็เลยต้องเปลี่ยนลุคนิดนึง
ทั้งหัวเว้ย
ใช่ป่ะ
งั้นเราฟอกทั้งหัวก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อืมผม
เราก็มาดูกันว่าจะต้องกัดกี่รอบจะใช้เวลานานแค่ไหน
ไปเราเริ่มแล้วนะฮะรอบแรกพี่จีจี้คือการทาลงไป1รอบเนี่ยเราต้องห่อฟอยล์มันไว้นานแค่ไหน
เราฟอกทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็จะแรปเอา
แรปหัวผมเลยมันจะทำงานในความร้อนนะฮะ
ใช่ครับผม
อย่างนี้เราไปนั่งทำกันกลางแดดกลางแดดไหมพี่
เราจะ ดีครับผมนั่งทนได้ไหม
ไปผมเห็นช่างทำสีผมเนี่ยทุกคนเลยต้องทำสีผม
ก็น้ำยามันเหลือทุกวันนะทิ้งก็เสีย่ดาย
ไม่ใช มันก็เป็นการ present สีอย่างหนึ่งของลูกค้าเห็นลูกค้าอาจจะแบบว่าอยากได้สีแบบพี่คนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เราบังคับให้ใครทำสีไม่ได้เนาะ
เราบังคับให้ใครรักชาติไม่ได้ด้วยพี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มึงไปเกะกะที่เขา
ตัวใหญ่ไปหน่อยครับโทษที
คือผมมันมีความเชื่อมาว่าก่อนทำผมคือไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์และควรพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะ
พี่ไม่เคยได้ยินเลยนะเนี่ย
ๆจริงปะเนี่ย
โสตประสาทที่หนังหัวเพราะฉะนั้นเราควรพักผ่อนให้เต็มที่และทำให้ร่างกายแบบพร้อมที่สุดอะ
แล้วถามว่ามึงพักไหม
ไม่พักเต็มกราฟ
ไม่ลูกค้าอาจจะแสบอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบให้ดื่มเบียร์เพื่อจะแบบลดความเจ็บปวดมากกว่า
จริงปะเนี่ย
<laughs> พูดเล่น
เคยมีลูกค้าแบบเยอะๆเป็นไง
ก็มีเพราะว่าเขาก็เยอะแบบความอยากได้ตามสิ่งที่เขาต้องการเนาะ
แล้วพี่มีวิธีรับมือยังไงฮะทำให้ดีที่สุด
ก็ ใช่ ก็
ไม่เมาเลยอ่ะ
ปิดกล้องเลยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
ทำไมลูกค้าเขาสร้างวีรกรรมเอาแบบเคสเดียวจำไม่ลืมเลยแบบว่าหนักๆมีไหม
ที่ไม่ใช่ร้านนี้นะ
ตอนที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคนต่างชาติเนาะเขาคุยกับเราเขาอยากให้เราแนะนำทรงผมเราก็เลยเลือกทรงผมไปเขาก็โอเคโอเคครับแล้วเราก็ตัดจนเสร็จเขาก็บอกว่า
ไม่เอาละเขาก็โชว์รูปเก่าผมทรงเก่าเขามาดูเขาจะเอาทรงนี้ พี่ก็เลยแบบเดินเข้าไปหลังร้านแล้วไปกรี๊ดหนึ่งทีก่อนแล้วก็เดินยิ้มออกมาว่าได้ค่ะ
แล้วพี่ทุบเขาไปกี่ที
พี่ไม่ได้ทุบครับพี่ก็เอาไดจี้ไดจี้
เคยตัดผมทรงไหนที่แบบว่าแปลกประหลาดที่สุดเท่าที่ตัวเองเคยตัดมาพี่เขาเป็นช่างทำสีป่าวะ
ไม่เคยเจอนะ
ก็ไอตัดไอคนเมื่อกี้ไงที่ให้ตัดแล้วให้ตัดใหม่ไง
อ๋อเออว่ะ ทำไมอ่ะทำไมเขาเพิ่งเล่าอ่ะทำไมไม่จำอ่ะฮะมึงอ่ะ
ยังไม่เคยเจอแบบอะไรที่มันแปลกมาก
แสบปะวะ
ยังวะยังไม่เสร็จอีกเหรอ
สวย
มันก็เปลี่ยนแล้วนะเว้ย มันเริ่มมาแล้วอ่ะ
แสบปะ
นิดนึงนิดนึงแต่กูว่าหนังหัวกูแข็งแรงอยู่ก็หน้าด้านด้านด้านขนาดนี้หนังหัวจะไม่แข็งแรงได้ไงไป40 นาทีนอนก่อน เป็นไงครับพี่จี้ quarter แรก
เยอะอยู่นะ
ๆอ่า
ไม่ค่อยแสบไม่แสบเท่าที่เคยทำมา
เพราะว่าพี่ไม่ได้ป้ายถึงหนังศีรษะไงครับ
ไปไม่ถูกเลยไอ้เหี้ย
คือจริงๆพูดได้ว่าคือพอดีว่าที่นี่แบบว่าใช้เทคโนโลยีพิเศษค่ะแบบอ๋อไม่ได้ป้ายขายดอก
ไปไม่ถึงหนังหัว
แล้วพี่จะป้ายไหม
ครับ ป้ายครับแต่ว่าเราจะไปป้ายในรอบสุดท้ายหรือว่า
อ๋อ Very good ออกจากงานแล้วครับเพิ่งลาออกถ้าเราตรงๆอ่ะการทำช่องKARNFOEIเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งในการออกจากงานครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่ไหมเรามองว่ามันเป็นแบบ big move move out from comfort zone
ไปกินเหล้าแล้วก็เจอคนแบบเพื่อนของเพื่อนแบบ random เลยนะไม่รู้จักกันเฮ้ยหน้าคุ้นอ๋อผมดูคลิปคุณไปเกาะมันนอกคุณทำให้ผมแบบรู้จักเกาะมันนอกและอยากไป
แล้วเราก็รู้สึกดีเว้ยเพราะว่าเจ้าของเกาะมันนอกคือพี่วินเนี่ยที่เราสนิทกันนะ business ของรุ่นพี่เราอ่ะมันต่อยอดได้จากแบบการกระทำของน้องการกับเฟยอย่างเงี้ยมันก็แบบรู้สึกดี
เดี๋ยว
วันนี้กุ้งมันแปลกๆเหมือนกันเนาะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่พี่อ่ะมึงใครมึงออกไปเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
รอบนี้จะถึงโทนไปเลยนะครับเราอาจจะได้สักสองรอบ
จ๋า ทำไมอ่ะ
น้ำยาไม่พอ
เพราะว่า
พี่บ้าบ้าเอ้ย
บางคนนี่เขาไม่กล้าทำสีผมกลัวผมเสียแต่อย่างผู้ชายอ่ะบอกเลยว่าเดี๋ยวแม่งก็ยาวแล้วเดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมเยอะแยะที่มันจะทำให้ผมไม่เสีย
ที่ใส่โอลาเปกเข้าไปแล้วทำให้ผมมา
เออ ใส่นะพี่บอระเพ็ดบอระเพ็ด
โอลาเปกครับมัน
อ๋อ
ใส่ไปทำห่าอะไรบอระเพ็ด
เป็นการทำให้เซน
พี่ใส่ออลาปิกใช่ไหมฮะ
โอลาเปกครับ เออพูดต่อเลยพูดต่อเลย
ก็จะทำให้ผมไม่เสียมากก็คืออย่างน้อยก็ไม่เสียเท่าไม่ใส่
ข้ามไปตอนเลยเฟยเลย
พี่รู้จักเฟยไหม
รู้จักครับรู้จัก
พี่รู้สึกยังไงกับมัน ไม่ใช่คนดีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออแต่มีแต่คนบอกเขาไม่ใช่คนดีอะ
นี่ขนาดไม่รู้จักนะ
เวลาดาราคนไหนเขาถามว่าเออรู้จักเฟยเอ้ยไม่ดีอย่างเงี้ยพี่ก็งงเออสรุปดีไม่ดีวะแล้วเขาเป็นคนดีป่ะครับ
ไม่ดีเลยครับ
เอาแม่งเลยปะ
เอาแม่งเลยรอ
ไม่คือเขาอ่ะ
ไม่ใช่คนดีเอาอย่างนี้เราไม่บอกว่ามันเลวแต่มันไม่ใช่คนดี
อ่า อ่า เป็นแค่ผู้ชายแบดๆแต่ไม่เลวใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่คนดี ไม่เลวเราไม่ได้ว่าใครเลวเลย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่คนดี
อ๋อ
ไม่เราไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเฟยมันโกรธ
แล้วเรื่องผู้หญิงอะ
โอ้โห
ขอคิดแป๊บนึงคนนี้ก็เห็นคุยนานแล้วนะน่าเป็นคนดีขึ้นบ้างแล้วล่ะ อันนี้ก็รอบที่2นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะห่ออีกดูกันว่ามันจะต้องรอบ3หรือไม่
ใช่ครับ
วันที่กูว่างอยู่ไม่มีอะไรไม่มีใครต้องการอะไรจากกูทั้งนั้นวันที่กูแบบอยากทำธุระส่วนตัวก็จะต้องอยากได้นู่นอยากได้นี่
พี่จี้เป็นไงครับพี่
อันนี้มันก็ดูเหลืองอะเนาะอีกนิดนึง
อีกนิดนึงได้เหรอครับ
อีกนิดนึงขาดครับ
ขอบคุณครับพี่
Very good
เออ
แต่ว่ามันยังมีส้มนิดนึงแหละครับเดี๋ยวพี่ลองไปล้างดูก่อน โอเคเนาะ
แสบเอาเรื่อง
จะตลกไปถึงไหน
ไอ้เหี้ยซุปเปอร์ไซย่ากูอยากใส่ Converse เตะหน้ามึงเลยอยากใส่
เฮ้ย
Converse มันร้องว่าไงนะ
แต่เราจะเซ็นเซอร์คำว่าโรแลนด์นะครับถ้าอยากให้ออกก็ซื้อมานะครับ
เนี่ยโอเคอยู่แต่ถ้าโลเลเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่มุกใช่ไหม
ไม่ฮาเหรอครับพี่
ว่าพี่จะได้ขำไง
อ๋อโอเคครับ
<laughs> กูขำคนเดียวก็ได้
เวลาเรากลับไปดูแลที่บ้านอยากให้มันขาวเราก็ต้องใช้แชมพูม่วงอะครับ
ผมใช้
เพื่อให้มันดู
แต่ใช้ล้างหน้าแม่งอ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ โอเคงั้นเดี๋ยวฟอกอีกรอบนึงนะครับ
ถือว่าเป็นไงครับพี่
ได้ดีกว่าที่คิดไว้เพราะว่าเพราะพี่เก่งด้วยพี่เก่งด้วย
มันจะมีใครเป็นคนแบบนี้
ตอนนี้เราเริ่มลงสีใช่ไหมฮะพี่เจ
โหจำได้เลยตอนลงสีแม่งคือแสบที่สุดของขั้นตอนเว้ย
โอ้เอาเรื่องวะ
อันนั้นมันเกิดขึ้นได้นะคะมันไม่ใช่เรื่องแบบผิดปกติอะไรใช่มันเบลอหนังศีรษะนะมัน
มันเรื่องปกติเออใช่
burn baby burn แล้วพี่สาย burn ไหม
ไม่ burn ครับ
ผมทำสีผมแล้วมันรอดไหม
รอดครับ
ลองตอบไม่รอดสิก้านมึงรู้ว่าทำไมรอด
ทำไมพี่
กูเท่กูเท่
เราอย่ารอให้คนอื่นพูดเราต้องเชื่อก่อนว่าเราเท่พอเรารู้สึกปุ๊บเราแสดงออกว่าเราเท่คนอื่นก็จะมองว่ามึงไม่เท่
ไม่เชื่อว่าตัวเอง ใช่ใช่ เท่ใช่
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
นี่ขนาดยังไม่ตกนรกนะเนี่ยยังเจ็บแสบขนาดนี้เลย
วิธีเซ็ตผมกูทรงนี้ง่ายมากเพียงแค่คุณละเลงเจลให้ทั่วมือ
เป็นไงโอเคไหมครับสีโอเคไหม
โอเคฮะ
พี่จี้ให้คะแนนผลงานกี่คะแนนครับวันนี้
พี่ให้95แล้วกันครับ
อีก5 หายไปไหน
อีกห้านี่เกรงใจ
อ่ะเผื่อไว้ไงแบบเป็นมาตรฐานก่อนชอบเนาะ
อ๋อ ชอบครับชอบ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่จี้
ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็พี่
ใครสนใจก็มาที่ร้านนี้ได้นะฮะเยาชิน
ยอชินซาลอนนะครับพหลซอย8
มันจะไม่มีป้ายร้านนะครับร้านเราจะอยู่ติดกับคาเฟ่เลย
เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ฮะ
ตรงไหนนะ
ขึ้นตรงนี้ ไม่พี่แต่มองไม่เห็นแต่
อ๋อพี่มองไม่เห็นเหรอ
ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ด้วย
อืม
อ่ะตรงนี้อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวมีตรงนี้ด้วย
อ่ะขึ้นให้จอเลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ทำผมที่ สรรสร้างขึ้นมาด้วยสถานการณ์ที่เราออกไปเจอผู้คนได้แล้วเราต้องเปลี่ยนลุคนิดนึงก็อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe KARNFOEI ด้วยนะฮะใน EP หน้าจะไปเที่ยวกับเฟยต่างจังหวัดรอติดตามนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่จี้
ครับ
เจอกันเทปหน้าบ๊ายบาย เมียงดงมีโรงเรียนสอนทำสีผมด้วยเหรอไอ้สัตว์
adapt ในการทำงานอย่างเงี้ย
สมมุติว่ามึงเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยแล้วมึงจะมาเรียนตัดผ้าไทยมึงก็ต้องไปแบบดิโอลด์สยามป่าวะ
เหมือนอยากเรียนทำไก่ทอดไปฮงแดงอย่างนี้เหรอ
ใช่
อ่า
มึงต้องไปแหล่งใช่ตำรวจมองกู มองกูทำไมสัตว์
<laughs> มานี่
กูดูมีพิรุธเหรอไอ้สัตว์
เล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย5 4 3 2
เล่นกล้องไงสัตว์
นี่